มื้อนี้
จับด้วยเจ้ากันเลย
มื้อนี้ก็จัดของ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อของให้น้องเนย
พี่น้อง เท่าไหร่ก็งบ
งบ 500
500 พี่น้อง ฮะ เอาโลดนะ สลอกสลายนะ
ตามใจแม่ค้าด้วย
ตามใจ
เอาสาหร่ายนำ
จับมาเลย กินโลด
สาหร่าย เธอมักกินหยังแหน่วะ
เอาหยัง
เอาโลด เจ้าซอยเจ้า
เบิ่ง ฟันโอนี่ เอาบ่หลาย แกะอยู่ แกะขายย่อยอยู่ ฟันโอนี่
55 นี่แหละ
ฮะ
สิแกะเฮ็ดหยังดิ
แกะเฮ็ดหยัง
มันตั้ง 500 เนาะ เอาโลด
เอาฟันโอให้นางอันหนึ่ง
คนพี่น้องเออ เอาไป ยังอีกจับเลยเจ้านะ
จักยังมักกินหยังลืม กินฟันโอ กินหยังวะ นางมักไปซื้อ นางมักไปซื้อไหม
ฟันโอบ่
กิน
เล่เลอเด้ บ่กินบ่ตะวันตะวัน
ตะวันเลย เธอบ่มักกินวันใด
เออ บ่มัก ว่าได้สิได้เท่านี้
<laughs>
น้อยเด้
เอาล่ะ เดี๋ยวหาหลอกมันก่อนแป๊บนึง นางมักกินหยังหั้นนะ เอาปีโป้ให้นางในถุงหนึ่งอะ
ยังลูกยัง ยังเห็นอะไร
เห็นนางมักกินนะนะพี่น้องก็เลย นี่นางมักเบงเบงนี่ เบงเบงนางก็มักกิน พอแล้วล่ะวะ ได้เท่าไหร่ล่ะ 285
ยังอีก
นางมักไปซื้อหยังวะร้านค้า
215
เออ เบงเบงก็ได้ไปแล้ว ซื้อให้น้องเนยพี่น้องเอ้ย มีนมบ่ นมกล่องน้อยนะ
นมกล่องน้อยมีเสียอันนี้
อาจจะเพิ่มจักแพ็คหนึ่ง เป็นนมเปรี้ยวกล่อง
มีแต่กล่องใหญ่นมเปรี้ยว
กล่องใหญ่ขายได้ได
15 บาท
เอาไปแพ็คหนึ่ง
100 ไปจับมา กินไปไหน อยู่ตรงนี้ ยังได้ไปเลยไปเอามา
ยังเท่าไหร่บัดนี้ หาก็ได้อยู่ 300 ปลายนี่
345 บาท
ยังอยู่
อย่างละ 60
100 ปลาย
20 บาทเนาะ มันก็
ยังอีก 155 ตำกัว
405
บาทได้อีก
ยังอีกเท่าใด
15 บาท ยังอีก 95 บาท
95 บาท
ยังลูก
น้องเนยเอ้ยเอายังได้เนยเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ให้นางมาเลือกแต่ว่าเห็นนางมักกินหั้นนะ ยาสีฟันให้ หลอดน้อยเออ
5 บาท
15 บาท เหลือ 80 บาท
เธอ 80
โดย
เธองบหา100 บาทของน้องเนยผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ ขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้เขาเลือกให้เองตามแต่ชีวิตประจำวันที่นางมักกิน นางมักไปซื้ออยู่นำกัน
บ่าวดาวเป็นคน เลือกเด้
อยู่นำแบบว่าเฮาก็เบิ่งว่าเพิ่นมักกินหยังหั้นนะ ซื้อให้
ตรงไหนลูกตรงเดียว
เดียวนะ
จักอีหยังคนน่ะเนาะ
ยังคนน้อยอีกอะช่างดิเด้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 
ไปบอกไปไปหาบอกกันอยู่
ไปแต่ว่าคนเขาฮู้จักเขาไปก่อนเด้ บ่ได้เขาเคยได้เขาก็ไปหาเอาหาเอาโลดเจ้าก็ได้หลายทำไมก็อึดแน่ช่วง มาฮอดเที่ยงหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีปะลุง
สวัสดีป่าลุง
คิดว่าน้อยๆสิบ่อยู่แล้วน้อยๆได้ข่าวดีได้น้อยๆนี่ได้ขนม
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อขนมให้เนยน้อยมึงดูพี่น้องเอ้ย500 บาท
โอ้เนย
จัดขนมให้
เอามาเบิ่งดูเนย
เอามาเบิ่งดูเนย
เออบ่ได้จะออกมาน้ำน่ะ ดูมาหากินน้ำเนยได้ได้ ถิ่มไกลๆโอ้ของบังหามบ่ได้บ่แม่นของเอื้อยบ่ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้มาย่ออันนี้ของเจ้าด้วยนี่ มาเบิ่งรถไถมา
เนาะน้องเนย นี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้พี่น้องซื้อให้น้องเนย มีขนมที่นางมักกินแน่หั่นแหละเฮาก็เห็นที่นางไปซื้อ นางมักกิน
เจ้ามือแปะๆเร็วมาหามกันเจ้ามือแปะๆเจ้ามือแปะๆ
เห็นแล้วบาดนี้
เห็นแล้วบาดนี้
เอาตัวใดเด้บาดนี้เด้
เปิดแล้วแม่เนยเปิดเบิ่ง
เปิดแล้วแม่เนย
มีหยังแน่มีหยังแน่
ข้ามันเขากับเมียเลย
โอ้
ปีโป้หนึ่งห่อ
สลาย
สลายหนึ่ง
ขนมพันโอ
พันโอหนึ่ง
มาตั้งหน่อย
มักบ่นี่มักหน่อยตัวนี้
เบงเบง อันนี้เบงเข้ามา
ขนมเบงเบงก็มา
โอ้ย มาม่า น้ำ นม
เออ มาม่าจักห่อนี่
ไปสิพันพอ
ไว้สิฟันคอเกต ไว้แปรงแข้ว ถูแข้ว
อ่ะ น้อง น้อง
ให้น้องเล่นซะ เออ ให้น้อง
อ่ะ เล่นซะ เป็นนักเล่นนะ
อันนี้วุ้น วุ้น นั่นแหละ
ขอบคุณเด้อจ้า ให้ เอ้า จักชื่อให้จักชื่อว่าเรื่องจัก
บ่ฮู้จักชื่อก็บ่เป็นหยัง ก็ให้อยู่ดีมีแฮง
มีแฮงเด้อจ้า ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อจ้า
รวยรวย
ร่ำรวยเงินทองเด้อ ที่เมตตาน้องเนยเนาะ นี่แหละ
แม่น
มันก็ได้กิน
อ่ะ ใครกินรสเนย อยากกิน
อยากหยัง อยากหยังก็กินโลดนะ
กินเบงเบง
อยากกินหยังก็กินแหละ
ไอ้เฒ่าสิกินหยัง
ใครสิกินหยังเนาะแม่เฒ่านี่
ปีโป้บ่
กินปีโป้นี่แหละ
นมเบงเบง
เห็นเพิ่นมักกินแบบว่าขนมเบงเบงบ่ เป็นพันโอบ่ เพิ่นมักไปซื้อนะพี่น้อง
เจ้าบ่จัดนี่
แม่น ข้อยเอานำแน่
อ่ะ กินอยู่นี่
ให้เพิ่นถือ
กินปีโป้
นี่แซ่บ เบงเบง
โอ้
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อ ซอยเหลือน้องเนย
ให้อยู่ดีมีแฮง รวยเด้อ
ขอบคุณค่ะ เร็ว เอามาทำก็ได้ ขอบคุณค่ะ ขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ ป้าเด้อลุงก็ได้
เอาเบงเบง
อยากหยังก็กินโลด ก็ได้ อยากกินหลายแต่ละมื้อ กินหลายอย่าเป็นหวัด ไปกินหลายมื้อ เอา กิน
เอาไปอย่าง
เออ กินให้เซาซะ
กินให้เซาอะ
เอานะ กัดเลย
ปิ้งให้ป้าให้ลุงเบิ่งลูกล่ะ
ปิ้งปิ้งก่อนไว้
ปิ้งปิ้งด้วยค่ะ ต้องไปกัดอ่ะ
ไปสิกัดแล้ว เผื่อกัดแตกแล้วบางเทื่อก็ได้
กัดให้มันแดง
นี่คือวิธีนะแม่เฮ็ดแล้วนี่
ซับกันบ่
นี่
มันมี
จะบีบขึ้นมานี่ บีบเป็นแหนนนี่
อยู่นี่ เปิดขึ้นรถ
นี่นะ
บ่ได้กินซ้ำ
จะเอามีดเจาะ
ก็ถือว่าเพิ่นก็มอบให้น้องเนยเนาะ ให้น้องเนย
แม่น มาม่าก็ไว้ต้มกิน
มาม่าก็ไว้ต้ม อยากก็ต้มกิน
พอดาวเลือก พอดาวเลือกอันใด พอดาวเลือก
เบงเบง
โอ้ พอดาวถูกใจน้องเนย
ฟันโอ
อันนี้
บ่
อันนี้ อันนี้
บ่
อันนี้
เออ แล้วก็นม แล้วก็โออิชิ แล้วก็มาม่า
มาม่าเพิ่นก็มักกินเลย
แม่น
มันกินนะ คือก็ยังก็เหลือก
ยังไม่ค่ะ กินแล้ว
มันก็เหลือก
แม่น นมก็เลือก
กินยังนอกอันนี้เนาะ
กินบ่อย
บ่มันทำมา ทำมา
เพิ่นก็กินเพิ่นอยากก็เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องเนยก็
นุ่มบ่
แค่ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละ
โอ้
ที่คอยรับชมคลิปแล้วก็คอย ช่วยเหลือมาตลอดเนาะน้องเนยก็ป้าลุงเลี้ยง
โอ้ยยังไงให้บักนี่กูกินแน่นี่มันน้ำลายลายลายปกโหลดเมื่อกี้นี่
โอ้ย
อ่ะเสียสละ
เสียสละบ่ได้กิน
โอ้ยพุ่นโป้งจะพุ่นโป้งจะแป้นเด้อ
เนยให้มันกินนะเนยเอ้ย ให้กินครึ่งหนึ่งกับพ่อพอมันน่ะสงสารมา
ดิโดน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย
มีชีวิตดีใจเด้อ
ให้น้อยหนึงซะให้คำหนึงให้คำหนึง
ได้ได้มา
<laughs> เอ้ามาว่าท่านว่าเอ้าให้บอกน้ำลายไหล
เนาะอ่ะ
กินโด เออ
พี่โก้เด้
พอให้เศร้าน้ำลายไหล
มันไปกินแล้วมาตัวนี้นะ
พักกันแนม
พ่อไปพ่อ
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ยแนว
ตัวอื่นบ่เห็นที่มันแนมเนาะคนที่คนพักกันแนมอยู่
น้ำลายตกลงดินปกโอ้ย
เห็นคนกินกันแนม
อาโดตะสงสารหนึ่งดิ
ว่าพ่อ
พ่อ
พ่อไว้พ่อกินมาเนี่ย
ไอ้ที่สงสารเจ้าของบัดนี้
กินแล้วเอาไว้กินบัดนี้
สงสารเจ้าของก่อน
ตัวนี้สีดำคือกันมาจากอันนี้ ขาว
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 โอ้แซ่บตัวนี้ก็
ใช้กินเลยใช้กินเลย
นี่
ใช้สีดำบ่
กิน
สีดำถ้าสีดำบ่กินสีดำบ่มัก
น้ำน้องเนยผู้ใหญ่ก็ กินพอปานนั้นแหละพี่น้องกินก็ดำเทื่อนี่แหละก็ยามีแต่น้องเนยกิน
แม่ เป็นสีดำ
ตัวไหนเป็นสีดำกิน
นางอยากหยังก็ให้กิน
มีเล็กน้อย
ตัวไหนเป็นสีดำบ่กิน
บางครั้งก็ยังกินท่านเป็นเนาะ
แม่นส่วนหลายก็มีแต่น้องเนยหั้นแหละกิน
อันนี้
ยักวุ้นหรืออิหยังอยากก็กินโลด
ตะเกียง
นี่นะอยากแต่นี่แหละ
กินรส
เป็นอะไรดำ
โอ้ยช็อกโกแลต
เฮ้ให้พ่อบ่เนี่ย ให้พ่อแก้ให้บ่ พ่อแก้บ่เป็น
เอ้ย เดี๋ยวไปกัดตามกูจะว่า
กัดได้ดูดด้วยนะ
อืม อ่ะ นี่ นม
อ้าวมันก็ว่าเป็น
อืม
แซ่บบ่ลังเลย ดีใจบ่
ดีใจ
นี่แล้วได้อยู่น้ำแม่น้ำพอดาวได้ ใครเขาไปบ้านเลยบ่ได้กินได้กินอยู่ดอกตอนมีตอนบ่มีอย่างเด้
หยังเอาให้พ่อ บ่
เขาจะบอกให้เรามาละสิทางนั้นทางนี้
เป็นนะ เบิ่ง
แล้วพี่น้องเอ้ย
มาม่าอันนี้คือใครเอามาตก
ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นซื้อให้น้องเนยเห็นน้องเนย เพิ่นก็เห็นน้องเนยเบิ่งน้องเนย
เบิ่งตลอด
เบิ่งตลอดเนาะ มันก็แบ่งแหละ ฝากมาทาง บ่าวบอยฝากมาทางบ่าวฝั่งลาวอะไรเพิ่นก็ให้ผู้ใดก็เพิ่นก็ แนะนำมาว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ เพิ่นก็จัดของให้
เบิ่งสู้
มาให้น้องเนย น้องเนยก็ได้กิน
จำได้ตะกี้นะ ลาวเอาของมาส่งบักหลายหนึ่ง เทิงกระติกน้ำ
แล้วแก่เต็ม แล้วแก่เต็มมันรถใหญ่มาฮะ
คุณยายได้ซื้อให้
คุณยาย
เงียบเลยแหละ
แล้วก็เบิ่งคลิปให้อยู่ดอก
แต่ว่า
บ่เป็นหยัง ก็ขอบคุณหลาย
เลย
แม่น ขอบคุณที่คุณยายคอยช่วยเหลือเนาะ
แม่น เพิ่นก็ช่วยเหลือ
ได้เลยเนย
ปากแดงเลย กินนี่ว่าบ่ได้ดูด
เบิ่งเอาอันใหม่ เอาอันใหม่ เอาอันใหม่
กูจะได้กินนมกล่อง
นี่อิ่มมาได้แล้วก็ได้
กล่องเดียวเราก็อิ่มแล้ว
พอแล้วบ่น้องเนย กินอีกนี่ กินนะ กิน
พี่น้อยมีแต่หมักสลายน้ำจืดเนาะ
สลายน้ำจืด
บ่ เอ้ย สิเดลงให้มา
ยังกัด กัดแตกเธอ
ตัวนี้ก็สิแตกอีกแถวเบิ่งนี่
กัดใกล้แล้วแขวเพิ่น
มันก็อยากกินคือกันนะ
กินบ่ได้ลูก
ไปพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมเนาะ
สบายดีป่าลุง
จะได้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ สุขภาพแข็งแรง
น้ำบักสิมาขายกัน
อย่าเจ็บอย่าจน จะได้ก็ให้เงินไหลนองทองไหลเข้าหาเจ้าคู่มื้อคู่มื้อ ร่ำรวยเงินทอง